มาแล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้ มีกีตาร์มารีวิวหยิบมาด้วยหยิบมาด้วยนะครับตัวนี้มันเป็นงานใหม่เราแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามัน มีมานานหรือยังนะแต่ผมเพิ่งได้ลองสัมผัสมา ตัวนี้จะเป็น
ยี่ห้อ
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 kimmy นี่ เห็นไหม เห็นปะวะ โอ้โหกล้องไม่ซูมแต่โอ้โหดูอันนี้จะเป็น kimmy นะขนาด 41 นิ้ว
นี่นี่นี่งานข้างหลังงานข้างหลังนี่
ไม้นี่ไม้แม่งสวยไม้หลังผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะนี่
ไม้หลังสวย
เห็นไหม
ใช่ไม้ข้างหลังก็สวยสวยมาก
อันนี้มาใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น
ไม้หลังไม้ข้าง
ไม้หลังจะเป็นไม้หน้าจะเป็น
สีเหมือนกัน
top solid นะครับเป็นหน้าไม้แท้ spruce นะครับส่วนไม้ข้างเนี่ยกับไม้หลังจะเป็นไม้ Ovangkol หรืออะไรสักอย่างผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ Ovangkol มันจะเป็นคล้ายๆตระกูลเดียวกับพวก rosewood นะฮะ นี่ตัวใหม่โอ้สวยว่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับกีตาร์ตัวนี้ผมเอามาติดจับคู่กับ
OS 1
โอ้โหมันขาดไม่ได้นะเว้ยจริง
ทานมันเป็นทานอะคูสติก
แม่งใหม่ทั้งคู่ทรานอคูสติกรุ่นใหม่ของผมนะครับตัว OS1 ตัวราคาประหยัด
ใช่ ไอตั วที่มันมีบลูทูธด้วยนะตัวนี้นะ
ใช่ นะครับก็ กีตาร์ตัวนี้จับคู่กับทรานอคูสติกมีลำโพงในตัว OS1 ตัวนี้
ราคาจะอยู่ที่
5,500 บาทนะครับนะครับโอ้โห
5,500 บาท แล้วถ้าสมมติลูกค้าไม่อยากได้ทานล่ะอยากได้กีตาร์เปล่า
อ๋อโป่งธรรมดาก็มีก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,300 บาทแล้วกันโบฉีกออกไปเลย
ๆมา
ชัดเจนชัดๆฉีกออกไปเลย
ก็เดี๋ยวซี่เดี๋ยวบันบาดมือ
3,300
ใช่
ตัวนี้พร้อมติดตั้งทรานอคูสติกนะครับ 5,500 บาทนะครับ
5,500 นี่นี่นี่แล้วก็นี่ตรงคอ
โอ้โหแม่งสวยเว้ยจริง
นี่นี่คอเห็นไหม คอมี
คือผมจะบอกว่า
นะนี่นี่นี่
ลูกค้าผมเป็นอะไรไม่รู้
แล้วทำไมต้องมาแย่งหนูด้วยอ่ะ
ไม่ชอบคอกีตาร์คอเล็กตัวนี้คอมันเล็กเว้ยจริงดูดิ
อ่ะคอเล็ก
เนี่ยเห็นไหมเห็นคอปะเห็นไหม เห็นไหมครับ
มือหนูจับเหลือเยอะเลย
ดูคอนะอันนี้อ่ะอันนี้คอ นี่เห็นไหม เนี่ยสำหรับคนชอบกีตาร์คอเล็กๆนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้คือผมได้ลอง บริษัทเขาเอามาให้ลองผมเอาเลยนะครับผมว่าเอ้ยราคาแม่งได้ด้วย
เห็น งานสวยมาด้วย
ใช่งานมันดีด้วย
งานสวยสเปคดีงานสวยสเปคดีนะคะตัวนี้
นะครับแล้ว โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาเดี๋ยวลองอันนี้ผม ไม่ได้ต่อแอมนะครับตัวนี้จะเป็นทรานอคูสติกมีลำโพงในตัวมี delay มี reverb มีคอรัสผสมเสียงได้แล้วก็
มี
เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย
มี
แม่งพระเอกเอ้า เนี่ยมันเชื่อมต่อไว้อยู่ไงเสียงพอโทรศัพท์เข้ามามันก็จะดังเนี่ย
ก็มันต้องปิดหรอกเดี๋ยว
ปิดเสียงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงปิดเสียงก่อน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงผมเปิดก่อนนะอันนี้ผมเปิดเสียงนิดเดียวพอนะเสียงมันดังมากนะครับตัวเนี้ยตัวนี้เสียงดังจริงๆ
เว ลาวิธีใช้งานของOS 1เนี่ย
โอ้ใช้ง่ายจริง
ไม่คือเราทำคลิปไว้แล้วใช่ไหม เราทำคลิปยัง
เบอร์คร่าวๆ
คร่าวๆก็ลูกค้าสามารถไปดูข้างล่างได้
โอเคเดี๋ยวฟังเสียงก่อนแล้วกันเดี๋ยวอันนี้เสียงผมเปิดเดี๋ยวผมปิดก่อนนะวิธีการเปิดก็เดี๋ยวปิดก่อนอันนี้ปิด
กดค้าง
อันนี้ปิดก่อนนะอันนี้ปิดนะ
แล้วกดเปิดล่ะ
เปิดกดค้างที่ปุ่มใหญ่เลย
ปิดเปิดกดค้างใช่ไหม
ใช่อ่ะมาแล้วผมเปิดเสียงไม่สุดนะครับผมเปิดนิดเดียวพอมันดังมากนะครับตัวนี้
โอเค
ดังไปเดี๋ยวเสียงมันจะไอ้นี่
ไม่ กีตาร์จะฟาดไอ้กีตาร์
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูอันนี้ผมเปิด คอรัสครึ่งหนึ่ง delay ครึ่งหนึ่งนะครับเปิดนิดอย่างละหน่อยพอเสียงครึ่งหนึ่ง โอ้โห
ไม่เป็นเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เคยฟังเปล่า
เคยดิแต่ไม่รู้ชื่อเพลง
โอเคนะครับก็เบื้องต้นประมาณนี้แม่งระบบไฟทานคูสติกนี้แม่งทำมาฆ่า X4 เลยนะเว้ยแต่มันไม่ฆ่านะผมบอกว่า
ไม่ เสียงมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ด
เสียง X4 มันจะคมชัดกว่า
มัน ใช่
ถ้าลูกค้าที่ได้ฟังอย่างเงี้ยมันก็คมชัดกว่าจริงๆแหละแต่ว่าความคุ้มค่าของมันคือ
มีบลูทูธ
บลูทูธเดี๋ยวจัดให้ดูบลูทูธก่อน
แล้วก็อันนี้หนูแจ้งก่อนเนาะคือสมมติลูกค้าไม่ชอบกีตาร์ตัวนี้นะแล้วแค่อยากได้เขาเรียกอะไรเนี่ย
เชื่อมต่อบลูทูธ ใช่สมมุติว่าลูกค้าอ่ะ
EQ อยากได้ EQ รุ่นอยากได้ EQ ตัวนี้แต่
วันนี้ผมมาขายจับคู่กันอ่ะแต่พี่ไม่ชอบกีตาร์ตัวเนี้ยไม่อยากจับคู่ตัวนี้เลย
อ่า
ก็เลือกกีตาร์ตัวอื่นก็ได้
เลือกกีตาร์ตัวอื่นได้นะคะ
แล้วก็ติดตั้งตัวนี้ได้ตัวนี้ราคา 2,200 บาทนะครับตัวนี้นะฮะระบบไฟฟ้านะ
เฉพาะระบบภาคไฟฟ้า 2,200 บาท
แต่ผม ว่าคู่นี้มันเหมาะกันมากเลยนะมันสวยจริง
ไม่แล้วราคาเนี้ยราคาทั้งรวมติด
ติดตั้งฟรี
ติดตั้งให้ฟรีแล้วก็
ซื้อไปติดตั้งเองก็ง่าย
แล้วราคาเท่าไหร่
2,200 เหมือนกัน
ก็คือราคาเท่ากันนะคะ
เฮ้ยมันง่ายจริงๆครับก็ติดตั้งฟรีติดตั้งง่ายมากๆครับจริงๆ
อันไหนจะเปิดเพลงโชว์เลย
อาจจะเปิดบลูทูธเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่พระเอกมันอยู่ตรงนี้ผมชอบนะก็เอาไปเที่ยวตัวไหนก็ได้นะกีตาร์ตัวนี้มีลำโพงในตัวเปิดเพลงออกมาจากกีตาร์ได้เลยนะ เปิด backing track
ไม่กล้าเปิดเป็นเพลงแล้ว
เอา
มีข้อความเข้า
อ่ะฝากถือ อ่ะเดี๋ยวผมโซโล่แล้วกัน โอเคพอแล้วนะฮะก็สนุกดี
มันก็จะมัน
โอ้โหโคตรดังดังนะครับเนี่ย เปิดเสียงอีกดิเปิดเสียงเปิดเสียง โอ้โหนี่ได้ยินอยู่นะฮะ โอเคนะฮะประมาณนี้อ่ะ stop เลย โอเคนะครับ นะครับก็ โอเคเดี๋ยวก็จะคงจะ
แล้วของแถมอ่ะไม่ได้เลยเดี๋ยวของแถมต้องถามก่อน
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคนก็จะถามว่าเสียงสดของตัวนี้โดยไม่เปิดเป็นยังไงเว้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราต้องลองโป่งธรรมดาเป็นไง อ่ะตัวนี้แล้วกัน โอ้โหเสียงเบสมันเยอะมากตัวนี้ผมขอเข้าใกล้นิดนึงนะ เสียงแบบอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดนะครับก็เดี๋ยว ฟังเสียงมัน กีตาร์ตัวนี้แม่งทำมาค่าหลายรุ่นเลยนะเว้ยจริง
เผื่อ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่แค่ว่าสเปคตัวเนี้ยเป็นสเปคหน้าไม้แท้แล้วงานข้างหลังก็จะเป็นงานอย่างเงี้ยอย่างที่โชว์เห็นไหมนี่
อ่ะลองดูเสียงสดมันโดยไม่เปิดมั่งอ่ะ โอเคนะครับก็อ่ะสองแถมนะครับ ตัวนี้คู่นี้ กีตาร์บวกทานอะคูสติก 5,500 บาทจะได้อะไรบ้าง
5,500 บาท ได้กระเป๋าบุฟฟอง
ขอเป็นฟองน้ำดีกว่า
อ๋อโอเค
เทพเลย
ก็กระเป๋าบุฟฟองน้ำ
คาโป้ให้ด้วย
มีโอเคก็
อ่ะบอก
กระเป๋าบูฟองน้ำมี capo นะคะมี
นะครับ
pick ที่เก็บ pick เหมือนเดิม pick ที่เก็บ pick ประแจขันคอใส่แจ็คใส่สะพายนะคะ
ก็มีให้นะครับครบชุดก็
ก็มีให้แล้วก็อ๋อนี่จะเป็นแล้วจะมี pickguard แถมไปให้จะเป็นการสุ่มสี สุ่มไปให้
ผมจะเอาสีใสไปให้ดีกว่าผมว่าแปะสวย
ส่วนมากใช่งานเนี้ยอย่างเงี้ยหนูส่วนมากถ้างานหน้าไม้แท้ส่วนมากหนูจะให้เป็นสีใสไป
แต่ถ้าให้ผมแนะนำอย่าไปแปะมันเลย
อย่าไปแปะดีกว่าแต่คือแถมไว้เผื่
ดีกว่าแต่แถมไปให้เผื่อชอบ
อลูกค้าอยากไปติดตั้งเอาไปแปะกับตัวอื่นก็ได้ไง
อยู่กรุงเทพอยู่ไหน
ไม่เกิน
อยู่นนท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยผม ลูกค้า ผมจะคำนวณเองว่าลูกค้าอยู่ตรงเนี้ยโอเคเป็นส่งแบบไหนส่งเป็นมอไซค์บางส่วนเกิน 20กิโล25
หรือจะเป็น
30ผมขออนุญาตประเมินด้วยตัวเอง30กิโลก็ส่งฟรีคือแบบว่าผมขออนุญาตเป็นมอไซค์อะไร
จะส่งเป็นแบบพัสดุอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะคิดคำนวณ
พัสดุก็ต่างจังหวัดได้
ด้วย
แต่ถามว่าถ้าลูกค้าอยู่ไหนอยู่ลาดกระบังอยู่แบบโอ้โหไกล50-60 กิโลอะไรเงี้ยคือขออนุญาตจะส่งเป็นพัสดุไปนะครับเพราะมอไซค์มันแพงผมออกให้ไม่ไหวบางทีนะครับก็นะฮะก็ประมาณนี้ฝากสินค้าตัวใหม่นี้ด้วย
สุวรรณภูมิ ใช่ค่ะ ใช่ ยี่ห้อ
ใหม่เราแต่ไม่รู้ใหม่เขาหรือเปล่านะครับยี่ห้อ
ใหม่เราอาจจะเป็นเก่าของคุณลูกค้า
อ๋อลืมบอกรหัสคิมมี่
ของร้านอื่น
K305 นะครับรหัสรุ่นนะครับคิมมี่แหละคิมมี่ประมาณนี้
ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก
ไม่ต้องต่อแอมเนาะ
ก็ไม่ต้องต่อหรอก
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินต่อแอมได้ด้วยนะครับสามารถต่อแอมได้นะฮะโอเคนี่ก็10 นาทีแล้วโอเคยังไงฝากสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนไปแล้ว
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ